ในงานประจำปีแต่ละงานของชาวอโศก ส่วนใหญ่แล้วจะมีการเปิดโรงบุญแจกอาหารมังสวิรัติแก่พี่น้องญาติธรรมที่มาร่วมงาน งานมหาปวารณาก็เป็นงานประจำปีอีกงานหนึ่งของชาวอโศกที่จัดในช่วงหลังออกพรรษาทุกๆปี เพื่อเป็นการต้อนรับพี่น้องที่มาจากหลายพื้นที่ จึงมีการเปิดโรงบุญแจกอาหารมังสวิรัติแก่ผู้มาร่วมงานค่ะ เป็นการสร้างสังคมสาธารณโภคีให้เปิดกว้างขึ้น ต่างคนต่างเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ เพื่อแบ่งปัน เสียสละ และสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีชาวอโศกที่มีมา โดยงานมหาปวารณาครั้งที่ 42 นี้ ก็ได้มีการจัดเวรสำหรับการผลัดเปลี่ยนกันเช่นเคย ซึ่งในวันแรกของงาน ยังเป็นช่วงวันที่ญาติธรรมจากหลายพื้นที่ ยังคงอยู่ช่วงระหว่างการเดินทาง เจ้าบ้านอย่างชาวบวรราชธานีอโศก จึงรับเตรียมอาหารต้อนรับในวันแรก
ที่บ้านลาดเป็นโรงบุญวันที่ 5 เป็นวันแรกค่ะ เราเป็นเจ้าบ้านเราเตรียมไปแล้วเราก็รับก่อนพุทธฐานอื่นเข้ามาทีหลังเขาก็ต้องหาของยากวัตถุดิบยังไม่ได้เตรียมไว้อย่างเงี้ยให้เขามาให้เรียบร้อยก่อนแล้วเขาก็ค่อยทำปีนี้นึกว่าน้ำท่วมแต่น้ำไม่ท่วมเราก็มีวัตถุดิบเยอะมีทั้งผักกาดมีทั้งทุกอย่างต้นหอมผักชีอะไรบ้านเรามีหมดเลยเห็ดเต้าหู้อะไรพุทธฐานอื่นมาญาติธรรมมาก็เอามาบ้างคนนู้นเอาไอ้นู่นมาคนนี้เอาไอ้นี่มาก็พอดีเราก็ไม่ได้ซื้อของอะไรแล้วก็ใช้ของบ้านเราพี่น้องเราเอามาเยอะด้วยเราก็เลยไม่ต้องซื้อมีงานอะไรก็ทำทุกครั้งเป็นคนทำทุกครั้งเพราะเป็นแม่ครัวที่ต้องคิดต้องทำอยู่ในนี้เราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดถ้าที่ทำดีแล้วก็อยากจะทำให้มันดียิ่งขึ้นไปพระครูสอนว่าทำแค่นี้แต่เราก็จะตั้งใจทำให้มันดียิ่งกว่านี้ที่เรามีความสามารถแค่นี้ใช่ไหมเราก็จะพัฒนาให้ดีกว่านี้ขึ้นไปอีกนะ
อีกทั้งยังมีสลัดโลจากดอกไม้ไร้สารพิษ ที่ครุและน้องๆนักเรียนสมุนพระรามทำแจกกันสดๆด้วยค่ะ เป็นเมนูอาหารที่สวยงามและมีประโยชน์อย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีขายแหจากกลุ่มสีโคตบูรณ์และที่อื่นๆมาร่วมจัดลงบุญในครั้งนี้ด้วย อาหารจึงมีสดๆร้อนๆ เนืองแน่นหลากหลายเต็มโต๊ะตลอดเวลา ทั้งอาหารไทย อาหารอินเดีย มีทั้งแกงถั่ว จาปาตี ข้าวมธุปายาส และอาหารอีสานอย่างข้าวเหนียว ส้มตำ ซุปหน่อไม้ ก๋วยจั๊บร้อนๆ หมดน้ำซุปหม้อใหญ่ๆไปถึง7หม้อเลยทีเดียว
ทำกันมาทุกปี ก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยก็เราก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยกัน จ้ะพวกเราก็ จะได้ทานอาหารหลากหลายไปอีกอย่างนี้นะลูกแม่ก็ประวรณาว่าชาตินี้ก็จะทำงานเสียสละให้พ่อครู
แม้พ่อครูสมณโพธิรักษ์จะไม่ได้อยู่กับลูกหลานแล้ว แต่ปณิธานที่ตั้งใจจะเสียสละ แบ่งปัน และดำเนินสังคมสาธารณโภคี ยังคงอยู่ต่อไป